สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็น มันเป็นแท่นวางโน้ตบุ๊กอ่ะทุกคนแต่แบบว่าสามารถที่จะปรับนะครับได้หลายรูปแบบมากๆเลยนะเนี่ยหน้าตาคือมันเป็นแบบนี้ทุกคนแท่นวางโน้ตบุ๊กนะครับมีที่วางมีแผ่นที่รองเมาส์ที่วางเมาส์แบบนี้ด้วยเห็นมันแปลกดีเห็นมันเท่ดีนะครับก็เลยลองสั่งมา test ดูแล้วนี่จะให้ดูตรงนี้นะครับนี่มันปรับได้แบบปรับได้หลายรูปแบบมากเลยครับทุกคนดูแล้วก็เห็นในไอ้รูปภาพในร้านเขานะโอ้โหแบบปรับได้หลายแบบมากแล้วก็สูงเลยนะสูงแบบ 40-50 เซนเลยนะสูง 47-49 เซนอะไรประมาณนี้คือมันยกขึ้นมาตั้งให้มันสูงได้อะทุกคนแล้วก็แพ็กเกจมาประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจมาเขาก็มาแบบนี้เลยทุกคนเขาไม่ได้มีห่อกันกระแทกไม่ได้มีห่อใส่กล่องกระดาษใส่ถุงแรมเลยนะคือมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแกะดูเลยนะนี่ออกมาแล้วครับ ว้าบนี่เป็นแบบนี้เลยทุกคน หมดแล้วในกล่อง ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีโฟมรองมาให้หน่อยนึง แกะเป็นถุงออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เนื้องานมีโฟมให้2แผ่นเนื้องานเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าตรงแผ่นที่รองโน้ตบุ๊กเนี่ย เป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะเป็นเหมือนเป็นแผ่นเหล็กแผ่นอลูมิเนียมนะครับมีรูปแบบให้ดูการปรับอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เนี่ยรูปแบบนะครับ adjust โหนี่ทำตั้งตรงๆแบบนี้ได้ด้วยทุกคน ทำตั้งเป็นโต๊ะอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าวางกับโต๊ะธรรมดาก็พับลงไปแบบนี้ได้เนี่ยพับเนี่ยหน้าตาโต๊ะแบบพับลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเฮ้ยเท่ดีนะครับวางบนที่นอนเล่นบนที่นอนก็สบายดีเหมือนกันนะครับเข้าใจทำดีเนี่ยเป็นตัวทรงตัวซีดูนะได้หลายรูปแบบมากเลยนะครับดู จากที่ตัว รูปแบบเขาเนี่ยครับ adjustable angle นะครับให้ดูองศารูปแบบมุมต่างๆทุกคนมาดูของจริงกันนะครับตัวเนื้องานอ๋ออันนี้เขาแยกชิ้นมานะที่เป็นที่วางเมาส์นะครับแยกชิ้นมาให้อาจจะต้องประกอบนิดนึงทางไหนเป็นยังไงอ๋อนี่ทางนี้ด้านหน้านะครับมันต้องกดนะรู้สึกนี่ทางด้านนี่มันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีเป็น3พับนะทุกคนเนี่ยเป็น3พับแบบนี้นะครับเห็นก็มีตัวรองนี่ด้วยนะนี่อ๋อนี่เขามีตัวรองนี้มาให้ทุกคนนี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นตัวรองกันไหลอ่ะอ๋อมีเป็นชิ้นเล็กๆนี้มานะครับก็จะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งไขอะไรรู้เดี๋ยวดูก่อนนะครับน็อตกับแหวนตัวนี้แล้วก็ มีชุดนี่ตัวนี้เป็นตัวล็อก ตัวชุดกันเดี๋ยวจะต้องเสียบเข้าไปเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับกันไหล น่าจะกันไหลเสียบตรงนี้เหรอหรือว่าเสียบตรงนี้เดี๋ยวผมลองตั้งขึ้นมาให้มันเป็นทรงดูก่อนนะว่าหน้าตามันออกมาแล้วเป็นไงนะครับต้องกดแล้วกดคือตอนนี้มันจะหมุนจะขยับไม่ได้ใช่ไหมถ้าอยู่เฉยๆแบบนี้นะครับหมดปกตินะครับเราต้องกดตรงนี้ครับทุกคนกดที่ฐานมันแล้วถึงจะหมุนได้ นี่ขามจะปรับได้มันจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยมันจะมีเป็นองศาตรงนี้บอกอยู่นะว่าไปที่เท่าไหร่นะครับ เรากดเข้าไปแล้วก็หมุนเอาได้เลยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมตอนแรกเดี๋ยวปรับเนี้ยไว้สักไปที่อันนี้เป็น60องศาใช่ไหมแล้วเราก็มาดูตรงนี้จะได้เท่ากันนะครับไปที่60เหมือนกันตรงนี้ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมเราก็ปรับไปให้มันเท่ากันเป็นให้เป็น60เหมือนกันนะครับนี่ตอนนี้ก็เป็น60เท่ากันแล้วปึ๊บแล้วก็เป็นด้านบนไอ้ข้อหนึ่งแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนขึ้นมาถ้าเกิดจะเอาให้มันหมุนขึ้นมาดีเราก็ต้องทำพร้อมกัน2ข้างกด2ข้างแบบนี้นะแล้วก็ดันแผ่นมันขึ้นมา ให้มันเท่าๆกันแบบนี้ได้ประมาณนี้แล้วแล้วไงต่อฝั่งนี้อีกเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองเทสดูว่ามันจะต้องด้านไหนกันแน่นะครับถึงจะดีนี่เจอแล้วนะครับตรงนี้น็อตที่เขาให้มาใช่ไหมขาฝั่งนึงเนี่ยมันจะมีรูแบบนี้นะครับเอาไว้ต่อกับอันนี้ไงที่วางเมาส์นะครับที่วางเมาส์เป็นแผ่นรองเมาส์นั่นเองนะครับแล้วก็เอาน็อตตัวนี้ใส่เข้าไปเลยทุกคนแล้วที่แผ่นที่วางเมาส์เนี่ยมันจะมีรูอยู่แบบนี้นะครับใส่เข้าไป แค่นี้ก็ได้แล้วได้ที่วางเมาส์แล้วนะครับ นี่ได้ที่วางเมาส์แล้วก็โอเคนะประมาณหนึ่งนะครับทีนี้เขาจะมีตัวนี้มาให้เป็นตัวรองนะครับตัวกัน ของตัวกันโน้ตบุ๊กเราแล้วก็เอาด้านนี้นะครับจะเป็นด้านสีเป็นด้านงอๆแบบนี้ใช่ไหมเสียบเข้าไปกับตรงที่มันงอออกมาของตัวแผ่นฐานเขานะครับแล้วแปะเข้าไปเลยแล้วก็ค่อยๆงัดนิดนึงนะครับมันก็จะเสียบเข้าไปพอดีค้างอยู่แบบนี้พอดีนะครับแล้วก็เลื่อนได้ทุกคนเลื่อนเนี่ยมันมี2อันใช่ไหมเลื่อนได้เนี่ยมันก็จะวางล็อกอยู่นะครับไม่ให้โน้ตบุ๊กหล่นไม่ให้ iPad หรืออะไรของเราหล่นนั่นเองนะครับประมาณนี้มานะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวขาตั้งอันนี้กันต่อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ใช้มาประมาณ2อาทิตย์แล้วนะครับชอบมากนะครับบอกตามตรงว่าชอบมากเลยมันเท่ดีมันปรับเปลี่ยนมันสามารถที่จะดัดแปลงแล้วก็ปรับได้หลายรูปแบบมากๆเลยนะครับไปนั่งเล่นนอนเล่นบนที่นอนนั่งเล่นที่โซฟานอนเล่นบนโซฟาอะไรแบบเนี้ยมันก็เอาวางค่อมตัวเราแล้วก็เล่นอยู่ตรงนี้ได้สบายเลยรวมถึงนะครับมันไม่ได้ใช้เฉพาะโน้ตบุ๊กนะเป็นที่วาง iPad ก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์จริงๆอ่ะเอามาใช้ให้กับ Pen Display นะครับของลูกผมก็คือเป็นขาตั้งสำหรับไอตัวจอวาดรูปที่เป็นแบบเป็น Pen Display เลยวาดลงไปในจอเลยอ่ะผมซื้อมาผมไม่ได้เอาตัวขาตั้งเขามานะครับเพราะว่าขาตั้งซื้อแยกต่างหากเกือบ 2,000 เลยนะผมมาซื้อตัวนี้ประมาณ 200-300 อ่ะใช้ได้ดีเหมือนกันเลยทุกคนเพราะว่ามันสามารถที่จะเอียงปรับตั้งได้แบบปรับได้หลายรูปแบบการใช้งานมากนะครับเดี๋ยวมาดูให้ดูเบื้องต้นนะทุกคนก็พอเราใส่ตรงนี้แล้วใช่ไหมสมมติว่าเบื้องต้นก่อนชั้นเตี้ยๆแบบชั้นเดียวก่อนนะครับชั้นเดียวก่อนที่ผมใช้ประจำก็คือจะเป็นแบบนี้ผมต้องเอาขานี้ขึ้นมาก่อนนะเพราะว่ามันไปซ้อนกันจะเอานี้ขึ้นมานะครับเราก็ปรับตรงนี้ลงไปสมมติได้มุมนี้เนี่ยนะครับถ้าใครปรับเก่งๆแล้วเนี่ยกดแล้วก็หมุนขึ้นมา2อันพร้อมกันน่ะกด2ข้างตรงนี้นะครับกดแล้วก็หมุนขึ้นมาพร้อมกันก็จะได้มุมประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วสมมติเกะกะ ก็พับเก็บเข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะได้เป็นฐานขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเป็น pen display วาดรูปอย่างนี้ก็ใช้ลักษณะแบบนี้สบายเลยนะครับแต่ถ้าเป็นการวางโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็วางได้สบายเลยเหมือนกันทุกคนกำลังสวยเลยนะครับแล้วก็ระบายความร้อนด้านหลังได้ดีด้วยเพราะมีรูระบายนะครับเป็นประมาณแบบนี้ได้แล้วนะหนึ่งมุมนะครับทีนี้ยกขึ้นสูงทีนี้แบบว่าอยากจะยกขึ้นสูงสักหน่อยเพราะว่าเตี้ยไปอะไรอย่างนี้นะก็ยกขึ้นเลยนะครับเป็นมุมประมาณนี้ก็ได้กดทางด้านนี้นะครับแล้วก็หมุนลงมามันต้องกดก่อนนะแล้วมันจะล็อกอยู่แบบนี้ เอาสูงขึ้นมาหน่อยยกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ยถ้าคนทำคล่องๆแล้วเนี่ยมันจะ สะดวกหน่อยนี่นะอันนี้ก็จะได้ยกฐานสูงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับแล้วก็เอาโน้ตบุ๊กวางปรับเปิดจอโหนี่ใช้งานเลยนะลักษณะแบบนี้นะครับสามารถที่จะใส่ตัวที่รองเมาส์ได้แล้วนะครับก็ลองดูแต่ว่าอาจจะผมว่าน่าจะใช้ไม่ค่อยถนัดหรอกอาจจะกระดอกกระแดกหน่อยนะครับแต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีใส่เข้าไปที่รูเลยนะครับนี่ใส่เข้าไปอย่างนี้เป็นที่ รองเมาส์เลยนะครับใช้ตรงนี้ได้ก็พอได้อย่าไปวางมือกดมากนะครับเอาแค่แบบประคองเมาส์ไว้เฉยประคองไม่ให้มันเมาส์มันร่วงลงมาหรือว่าอย่าไปแบบจริงๆแล้วก็วางได้แหละนะครับแต่ว่าอย่าไปกดอะกดผมกลัวว่าน็อตเนิร์ดแล้วหรือว่าตัวพลาสติกที่ล็อกตรงนี้มันจะหักนะครับ นี่นะประมาณนี้นะเอาเมาส์วางตรงนี้ ได้อีกมุมหนึ่งแล้วนะทุกคนอันนี้คือแล้วแต่ชอบอะแล้วแต่ปรับเลยนะครับ แล้วก็สมมติว่าเจ้าสูงขึ้นมากว่านี้อีกนะครับสูงขึ้นมากกว่านี้เราก็กดตรงนี้เอานะครับ โหมันปรับได้เยอะมันปรับได้เยอะนี่อาจเด้งขึ้นมาตรงนี้อีกมุมนึงนี่แล้วก็ปรับตรงนี้เข้าไปนี่ขึ้นมาได้แล้วเห็นไหมสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วนะมันจะเป็นระดับขึ้นมานะครับหรือว่าอาจจะปรับตรงนี้ไปเลยตั้งขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับโอ้โหนี่เป็นไงสูงแล้วแทบจะเป็นโต๊ะอยู่แล้วนะครับแทบจะเป็นโต๊ะอยู่แล้วนี่นะครับนี่ประมาณนี้เนี่ย แล้วเราตัวเราอยู่ตรงกลางเนี้ยมันค่อมตัวเราอยู่นะเวลาที่เราทำงานบนที่นอนนะครับได้สบายเลยโอ้โหไม่ต้องไปใช้โต๊ะอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารนะแบบนี้เลยค่อมตัวได้เลยนะครับสมมติถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยมันบางทีอาจจะไม่ต้องใช้เมาส์ก็ได้แต่ว่างานบางอย่างอาจจะต้องใช้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่อันนี้ผมว่ามันก็พอใช้ได้แหละแต่ว่าอาจจะมีกระดุกกระดิกหน่อยเพราะว่าเนี่ยอาจจะมีโยกโยกโยกนิดนึงนะครับก็ลองใช้ดูนะเราค่อยๆปรับกันดูอาจจะดีกว่าวางบนตัวดีกว่าวางบนตัวเมื่อยคอนะครับอันนี้มันจะทำให้สูงขึ้นมาระดับหน้าระดับคอพอดีนะครับก็ดีขึ้นนะครับ โหได้หลายมุมปรับอาจจะปรับสูงแบบสูง เป็นโต๊ะเลยให้ดูนะครับอ๋ออันนี้เอาไว้แบบนี้ก็ได้นะเอาไว้เป็นแบบเป็นโต๊ะเลยเดี๋ยวมันก็จะต้องทำขานี้ให้ตรงก่อนนะครับแล้วก็เอาขานี้มาปึ๊บประมาณนี้นะครับเอาขานี้ให้มันตรงกันตรงไหมยังไม่ตรงนะแก๊กได้แป๊บนึง แล้วอันนี้เป็นรองหลังนี่มาแบบนี้ ค่อยๆปรับไปนะครับพอปรับเก่งๆแล้วเนี่ย นี่นะ ปึ๊บนี่ได้เป็นโต๊ะสูงประมาณอย่างนี้เลยทุกคนเอาโน้ตบุ๊กวางนะครับนี่นะสูงพอไหมนะครับสูงพอหรือยังนี่สบายเลยนะครับนี่ประมาณขนาดนี้เลยโอ้ผมว่าน่าจะล้นจอไปเลยนะครับนี่จะให้ดูว่ามันสูงได้ขนาดนี้เลยนะครับนี่เอาลงมาให้ดูนี่นะครับ โอ้มันตั้งสูงขนาดนี้เลยน่าจะล้นจอไปแล้วนะครับปรับได้หลายรูปแบบนะไปดูในรูปเขานะครับผมก็มาทำให้ดูแล้วว่ามันได้ประมาณแบบนี้แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งทุกคนที่ผมมองเห็นนะรู้สึกว่าอันนี้ถ้าเกิดเราวางเนี่ยสำหรับคนถนัดขวาใช่ไหมสำหรับคนถนัดขวานะครับที่วางเราเมาส์ตรงนี้ที่วางเมาส์มันจะอยู่ด้านขวาใช่ไหม รู้สึกว่านะครับถ้าผม เดาไม่ผิดนะมองดูเนี่ย ตรงนี้มันจะถอดได้ถาดอันนี้เพราะว่าผมมองเห็นว่าอันนี้ก็ทำมุมนี้มา อยู่ด้านบนเนี่ยตรงนี้มันจะมีเป็นสลักอยู่นะครับสองฝั่ง บีบตรงนี้นะครับแล้วมันจะถอดขาออกมาได้ แล้วจากนั้นทำไมรู้ไหมครับ พอเราถอดขาออกมาได้เนี่ยในกรณีที่เราอยู่มุมแบบนี้ทุกคนเนี่ยเราจะใช้ไอ้ตัวนี้นี่เคสในกรณีที่เราอยู่มุมลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราถอดตัวนี้ออกมาได้นะแล้วเราพลิกแล้วเราพลิกใช่ไหมครับแล้วเราพลิกมาปุ๊บนะครับถ้าแผ่นนี้นะครับถ้าแผ่นนี้มันพลิกด้านได้เนี่ยมันถอดออกมาได้นะด้านหลังถอดมาได้แล้วก็พลิกได้แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเนี่ยไอตัวสลักตรงนี้นะครับมันจะมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมไอตัวที่งอๆลงไปเนี่ยมันจะมาอยู่ด้านหน้านะครับพร้อมกับ ที่ใส่เมาส์ที่ใส่ที่รองเมาส์ตรงนี้มันจะมาอยู่ด้านซ้ายสำหรับคนถนัดซ้ายทุกคนก็จะใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันครับย้ายที่วางเมาส์มาอยู่ทางด้านซ้ายได้โดยที่อาจจะต้องถอดขาตรงนี้ออกเนี่ยมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ถอดออกแล้วก็พลิกด้านนี้ลองแล้วก็พลิกด้านนี้ออกมาเนี่ยแค่นี้เราก็สามารถที่จะย้ายฝั่งเมาส์เอาเมาส์มาไว้ด้านซ้ายได้แล้วนะครับทุกคนก็คือประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถนัดขวาก็จะใช้งานของเขาได้ปกติเลยโอ้โหเนี่ยเป็นสูงเป็นโต๊ะแบบนี้เลยนะครับวาง iPad วางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับแล้วแต่จะไปวางอะไรก็ฝากไว้ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับใครสนใจนะเป็นตัวขาตั้งโน้ตบุ๊กนะครับที่สามารถที่จะปรับขา <laughs> ได้หลายแบบมากนะครับผมว่ามัน work ดีเข้าใจคิดเข้าใจทำดีนะครับเนี่ยนะมันปรับได้หลายแบบมากทุกคนต้องลองไปปรับเล่นกันดูนะครับแต่ว่าเวลาปรับอ่ะต้องเอานิ้วกดอะไรแบบนี้ต้องค่อยๆปรับดูแล้วกันนะว่าเดี๋ยวพอใช้ไปบ่อยเดี๋ยวก็ชินเองสมมติว่าถ้าเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะแบบเนี่ยเบื้องต้นก็ต้องหลบตรงนี้หน่อยเพราะว่าปุ่มตรงนี้มันโดนในนี้บังไงแล้วเราก็ค่อยมาดันตรงนี้ขึ้นนะครับเนี่ยส่วนมากก็จะใช้เป็นมุมนี้ผมอ่ะไม่ได้ยกสูงเพราะว่าเขาไว้วาดรูปเอาไว้ใส่ pen display วาดรูปเนี่ยมุมขนาดนี้กำลังดีเลยทุกคนใช้ได้นะครับผมใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับเป็นจริงๆแล้วคือเขาใช้เป็นแท่นวางโน้ตบุ๊กนั่นแหละนะครับเดี๋ยวทำเป็นแบบแท่นวางแบบสวยๆให้ดูดีกว่าแบบนี้มันถ้าตรงนี้ดูแข็งแรงดีนะเนี่ยถ้าวางเป็นมุมแบบนี้นะครับภาพใส่โน้ตบุ๊กเข้าไปโอ้โหสบายเลยทีนี้นะครับกำลังสวยเลยถ้าเป็นทรงแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขาตั้งนะครับขาตั้งโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ วางได้ทั้งโน้ตบุ๊กทั้ง iPad เลยนะครับไซส์ตรงนี้ขนาดใหญ่กำลังดีอันนี้โน้ตบุ๊กจอ 14 นิ้วอ่ะดูเนี่ยถาดตรงนี้ประมาณ 15 นิ้วนะทุกคนโน้ตบุ๊กของผมตัวนี้จอ 14 นิ้วนะตัวถาดตัวนี้นะครับยาวนี้ 17 นิ้วเลยนะครับ 17 แล้วก็หน้ากว้าง 10 นิ้วนะครับใส่ได้หลายรุ่นนะครับโน้ตบุ๊กที่ไซส์ปกติทั่วไปถ้าไม่ได้ใหญ่มากใหญ่มากก็ใส่ได้นะคิดดูว่า 17 นิ้วนะครับถาดตรงนี้ 17 นิ้วเนี่ยใส่ได้สบายเลยนะครับ200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ